และถ้าใครนะคะมาพูแมนเนี่ยอย่าลืมแวะมานวด เป็น happy hour นะคะ1แถม1ค่ะ ชิวๆจ้ะ ตอนนี้เราก็เช็คอินเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าใครชอบชิลๆนะคะ ที่นี่ชิลจริงค่ะ นี่ก็จะวิวช่วงเวลา พระอาทิตย์เริ่มจะตกนะคะ
เพื่อนๆที่เข้ามาในช่องโอ้โหเจนนี่เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง ไว้ติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องโอ้โหเจนนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจอยู่ที่พูแมนค่ะพัทยานะคะ วันนี้มาพักผ่อนที่นี่3 วันกับ 2 คืนกันเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เข้ามาดูในห้องกันเลยค่ะ นี่ค่ะเชิญตามเข้ามาเลย ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะมี ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็มีอ่าง ให้อาบน้ำคืนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีกระจกตรงนี้ให้ด้วยนะ ห้องค่อนข้างดีอยู่นะคะ ตรงนี้นะ โอเค อันนี้คือห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต่อจ้า ค่ะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นโซนบาร์นะคะ ก็จะมีน้ำให้2ขวดนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะถ้าเป็นน้ำเปล่าก็คือจะฟรีนะคะ แต่ส่วนอื่นก็จะมีค่าชาร์จเนาะ และตรงนี้ค่ะ อ้าว มีตัวนี้อีกแล้วนะคะ ชอบมากเลยชุดแบบนี้ นะคะ โอเค มีรองเท้าแตะให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมกันดีกว่านะคะ เป็นมุมโซนตรงเตียงค่ะแท้แท้ โอ้โห คืนนี้นอนที่นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจค่ะจะพาทุกคนนะคะ ไปชมข้างล่างตรงหาดกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็สั่งเป็น Happy Hour นะคะ1แถม1ค่ะ ชิวๆจ้ะ เพื่อนคะ คือว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ เดี๋ยวเจจะพาเพื่อนๆย้ายไปอีกที่ที่หนึ่งค่ะ ที่กำลังเปิดใหม่เลยนะคะ จะเป็นที่ไหนกันนั้นตามมาเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือขึ้นมาที่ห้องพักนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือว่าที่พูแมนนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็ไม่มีดนตรีสดค่ะ เราก็เลยจะย้ายพาเพื่อนๆค่ะ ไปที่ Cave นะคะ ซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่ค่ะ เพียงแค่อาทิตย์เดียวเองนะคะ ขอบอกเลยว่าคนเยอะมาก ถ้าจะไปเนี่ยต้องต่อคิว วันนี้ค่ะ จัดให้ค่ะ ไปแบบกระทันหันเลยนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เจก็ถึงที่อีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ก็คือว่าคนเยอะมากค่ะ แล้วก็วิวดีสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้กำลังรอโต๊ะอยู่นะคะ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปค่ะ ร้านนี้พูดถึงว่าก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะมุมไหนอะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูกันได้เลยค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ วันแรกกับทริปพัทยาค่ะอ้อเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เจมีนัดทำสปาที่พูแมนค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆตามติดกันมาเลยนะคะ แต่ว่าคืนนี้ขอตัวขับรถกลับโรงแรมก่อนนะคะ ไปค่ะ
มื้อเที่ยงเราก็จัดหนักกันอีกแล้วนะคะอันนี้สั่งพิซซ่า หน้าซีฟู้ดมาเพิ่มค่ะ เมื่อวานก็พิซซ่านะ วันนี้ก็พิซซ่าอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองชิมว่าอร่อยหรือเปล่า อร่อยอ่ะ มันมีแบบมีชีสด้วย เป็นคนชอบทานชีสอยู่แล้ว นี้จะกำลังจะไปนวดนะคะ ตามมาเลยค่ะที่นี่ 302นวด1 ชั่วโมงนวดไทย เท่าไหร่คะนวดไทย 900 บาทค่ะ
แหมคุณผู้ชมคะกำลังจะฟินกันเลยใช่ไหมคะโอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะนวดไปนะคะได้ยินเสียงคลื่นทะเลไปนะคะฟินเกินจะบรรยายเลยค่ะแถมพี่ที่นี่นะคะเขานวดให้นี่แบบตรงทุกจุดเลยค่ะโอ้สบายตัวมากๆเลยค่ะบอกเลยนะคะว่าคุ้มจริงๆค่ะใครมา Pullman G พัทยานะคะต้องแวะนวดด้วยนะคะจะหาว่าไม่ชวนนะคะ และต่อไปนะคะเจนะคะจะพาเพื่อนๆค่ะไปดินเนอร์ปาร์ตี้นะคะที่ริมหาดกันค่ะค่ำคืนนี้นะคะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ตามติดมาเลยค่ะ ไปค่ะ
นี่ก็จะเป็นวิวช่วงเวลา พระอาทิตย์เริ่มจะตกนะคะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ นี่ฟ้าหลังฝนค่ะ นะคะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วจ้า เตรียมพร้อมปาร์ตี้ต่อได้เลยคืนนี้ ยาวไปยาวไป ตอนแรกหลบฝนนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วค่ะ ปาร์ตี้ต่อกันได้เลยคืนนี้ on the beach จุดไฟด้วยนะจ๊ะ ดีเจเราอยู่ตรงนี้จ้า ตอนนี้ก็ดีเจเปิดแผ่นแล้วนะจ๊ะ Morning ค่ะ วันนี้เช้านี้นะคะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเจจะลงไปทาน breakfast ที่ข้างล่างโรงแรมนะคะ และเดี๋ยวขึ้นมาเก็บกระเป๋ากันเลย ตอนนี้ไปทานอาหารกันก่อนค่ะ ไปค่ะ
เป็นยังไงคะเช้านี้ค่ะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆค่ะมาเยี่ยมชมห้องอาหาร breakfast ที่ Pullman G พัทยากันค่ะ โรงแรมที่นี่นะคะบอกเลยค่ะรสชาติอาหารนะคะไม่แพ้ที่ไหนเลยค่ะ และกิจกรรมที่นี่นะคะมีให้เพื่อนๆไม่เบื่อแน่นอนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าชายหาดนะคะ ไม่ว่าจะนั่งช่วงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย รอดูพระอาทิตย์ตกนะคะ โอ้โห สุดชิคชิคกันไปเลยค่ะ และยังเอาใจคนที่รักการสปานะคะ สปาแบบว่าได้ยินคลื่นทะเลนะคะ ติดหาดกันเลยค่ะ วิวดีสุดๆเลยนะคะ ถ้าไม่มาลองเนี่ยถือว่าพลาดแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงคะเจนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะ ตามติดมากันเลย 3 วันกับอีก 2 คืนที่พัทยานะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ค่ะ จะได้ติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่าเจค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวที่พักที่ไหนกันต่อนะคะ วันนี้ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ